สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ที่บ่อตกปลาน้าตั้มนะครับ ที่ตะเคียนเตี้ยนะครับ ก็วันนี้ก็ มาแต่สายๆครับ ตอนนี้ก็บ่ายๆแล้วครับ ก็ได้มา2แต้มนะครับ อยู่ในกระชังครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ ตอนนี้ก็ หลังจากฝนตก อันนี้ก็แดดเริ่มออกแล้วครับ เมื่อเช้านี้ ตรงนี้นะครับกินดีนะครับเนี่ย ครับพี่คนเสื้อแดงนะครับ กินดีอยู่ครับเมื่อเช้าตอน บ่ายๆก็เริ่มเงียบๆแล้วครับ ก็มาก็ได้ในเช้านะครับ แต่ผมมาตอนสายๆครับ ได้ไป2แต้ม <laughs> ก็ เดี๋ยวโชว์ผลงานนิดนึงครับ นี่ครับ ครับบ่อเราจะมีอยู่2บ่อนะครับ บ่ออยู่ ติดกำแพงตรงนู้นนะครับ แล้วก็บ่อ นี้ไว้บ่อกอไผ่ครับแต่สังเกตง่ายๆบ่อกอไผ่จะมีกอไผ่นะครับตรงนี้ นะครับ ก็นักตกปลาก็เชิญนะครับ อยู่ตะเคียนเตี้ยนะครับ search ลงไปใน Google นะ บ่อปลาน้าตั้มนะครับ อยู่ตะเคียนเตี้ยนะครับ ใครจะมาก็ search ลง Google เลยนะครับ ปลามีเยอะครับ แต่ว่ายังไม่ได้กินเบ็ดครับยังตอนนี้กินหางครับ บรรยากาศร่มรื่นครับ ต้นไม้เยอะครับ ธรรมชาติครับ ก็วันนี้ก็คันละ100นะครับ ปลาออกได้หมดนะครับ ใครว่างเชิญครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็ครับปลากำลังกินครับได้วัดไป1คันครับ พี่เสื้อแดงนะครับ ก็ได้ไป1แต้มแล้วใส่ถังครับ อันนี้ก็นั่งรอครับ เวลา ปลาจะกินค่อยขึ้นไปวัดครับ ตอนนี้ก็ กินห่างๆครับปลาตอนช่วงบ่าย ช่วงเช้ากินดีมากเลยครับ นะครับต่อยครับ ต่อยครับ เอาเลยครับ ต่อยนะครับ <laughs> อยู่ไหม โอ้ไม่อยู่ ตึกตึกตึกมันตอดดีครับตรงนั้น ปลาเข้าหน้านะครับนั่งมา <laughs> เอานี่นี่เอานี่นี่อ๋อเอาละเอาละเอา หืม
แล้วอีฟ้าแล้ว
<laughs> ตึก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  โอ้ พอได้ลุ้นอยู่ พอได้ลุ้นพอได้ลุ้น
สามรอบแล้วเนี่ย
ดีแบบไม่ตอดเลยเด้อ ดีแบบไม่ตอด เออ ดีดี ยังลุ้นพอมีลุ้นไงดีกว่าไม่ตอดเลยนะ
สามเทื่อเลย
ต้องเอาเบ็ดที่มันไอ้นี่เนาะ
สามรอบแล้วสามรอบ
ที่มันเป็นแบบ ที่ติดๆที่มันงอๆหน่อยมีขายนี่อยู่นะ เบ็ดมาจากนอก ให้ตานีสั่งมาแล้ว
ไม่ใช่หรอกมันกิน
เบ็ดทรงงอๆเนี่ย ที่ว่า ยังไงมันก็ติดอ่ะ อันนี้มันเบ็ดมันธรรมดามันตรงไงมันงอลงมาตรงอันนี้มันจะงองอหน่อย จะเอามาลองอยู่ ให้ตานีสั่งมาแล้ว <laughs> โอ้ ขึ้นปลาขึ้น มีตัวเยอะอยู่บ่อ แต่เราตกไม่ได้เอง <laughs> บ่อกว้างครับ อันนี้ก็ กำลังคึกคืนครับตอนนี้ กลับมาอีกทีครับ กลับมาคึกคืนอีกที ปลาตอดเรื่อยครับ นักตกปลาก็ยังไม่หนีครับ ฝนตกแดดออกอีกรอบนึงก็ยังไม่หนี ตุ้ม ครับบ่อนี้รับตะกร้อครับ เหยื่อเป็นเหยื่อโฟมกับเหยื่อขนมปังครับเหยื่อสดไม่รับนะครับ ก็ ใครว่างก็เชิญครับ ครับ สำหรับวันนี้ก็ฝากผลงานด้วยนะครับสวัสดีครับ